จะพาคุณผู้ชมไปที่คุณกุ๊กทิ้งท้ายในช่วงที่แล้วครับที่สงขลาครับมีคาราวานขนแรงงานเถื่อนชาวเมียนมามากัน
ค่ะ
5 คันแล้วคุณผู้ชมฮะปรากฏคุณผู้ชมหวังที่จะไปที่มาเลเซียแต่งานนี้ไม่รอดฮะพอเจอจุดตรวจก็เลยตัดสินใจฮะขับรถแหกด่านเลยนะครับเจ้าที่ตำรวจต้องขับรถไล่สกัดกันวุ่นเลยครับ นี่เป็นคลิปที่ตำรวจทางหลวงนะครับขับรถไล่ติดตามนะครับรถกระบะที่ขนแรงงานเถื่อนครับที่แหกจุดสกัดนะครับเพื่อหลบหนีการจับกุมรถคันที่ตามนี้เป็น1ใน5คันนะครับของคาราวานรถขนแรงงานเถื่อนชาวเมียนมาจากพื้นที่อำเภอบางกล่ำนะครับจังหวัดสงขลาแล้วก็หลบหนีเข้าเมืองเตรียมนำไปส่งนะครับที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเพื่อที่จะลักลอบข้ามแดนเข้าไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียครับระหว่างที่ตำรวจทางหลวงสถานีตำรวจทางหลวง 5 กองกำกับการ 7 กองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับกำลังตั้งจุดสกัดที่บริเวณริมถนน 4066 พื้นที่อำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีครับปรากฏว่าเจอรถกระบะต้องสงสัยตามที่รับรายงานทั้ง 5 คันผ่านจุดสกัดนะครับก็เลยมีการเรียกตรวจค้นแต่แน่นอนฮะทำผิดกฎหมายขนแรงงานต่างด้าวมาทั้ง 5 คันก็กลับแหกจุดตรวจครับเลยฮะแล้วก็ขับรถหลบหนีกันเลยตำรวจทางหลวงก็เลยมีการขับรถไล่ติดตามอย่างกระชั้นชิดนะครับรถกระบะทั้ง 5 คันก็เลยขับหนีไปใช้วิธีการคนละทิศคนละทางไปกันแบบไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตามจับได้นะฮะมีบางช่วงเลี้ยวเข้าเส้นทางสาย2ฮะแล้วก็เกือบชนตำรวจทางหลวงที่ลงจากรถถือปืนไปขวางหน้าเพื่อหยุดรถด้วยแต่ปรากฏว่าทำผิดนะคุณผู้ชมดูเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ฮะนี่ขนาดตำรวจไปยืนขวางแล้วรถขับต่อฮะคุณผู้ชมไม่ยอมหยุดฝ่ารถตำรวจทางหลวงหนีแบบสุดชีวิตเลยครับปรากฏหลังจากขับไล่ล่ากันไปเกือบ30 กิโลเมตรข้ามอำเภอไปถึงพื้นที่ตำบลตะโละฮะลอนะครับอำเภอรามันจังหวัดยะลาตำรวจทางหลวงสามารถสกัดจับรถกระบะได้2คันครับเป็นรถกระบะสีขาวนะครับซึ่งเป็นรถนำทางมีนายมูฮัมหมัดอายุ 20 ปีเป็นคนขับแล้วก็อีก1คันเป็นกระบะสีดำครับมีนายอัสฮาอายุ 38 ปีเป็นคนขับปรากฏพอเปิดรถคันที่2ฮะคันกระบะสีดำพอเจ้าหน้าที่เปิดรถได้ฮะคุณกุ๊กคุณผู้ชมมีแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมานั่งอัดรถกันมา
ค่ะ
11 คนนะโอ้โหแน่นเลยฮะชาย
โอ้โฮ
9 หญิง
โอ้โฮ
2 ส่วนอีก 3 คนนะฮะอีก3คันครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าขับหลบหนีไปได้ก็เลยเชื่อว่า3คันที่เหลือเนี่ยน่าจะมีแรงงานเถื่อนชาวเมียนมาอยู่ด้วยสอบสวนคนขับรถกระบะทั้ง2คันที่ถูกจับได้บอกว่าไปรับแรงงานชาวเมียนมานะครับที่หลบหนีเข้าเมืองมาจากป่าละเมาะใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมฉลุงอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาเพื่อจะไปส่งต่อที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสครับได้ค่าจ้างเที่ยวละ 5,000 บาทโดยมีนายมาสุกรีอายุ 24 ปีเป็นผู้สั่งการแล้วก็อยู่ในคาราวานขนแรงงานเถื่อนครั้งนี้ด้วยนะครับส่วนแรงงานชาวเมียนมาทั้ง 11 คนบอกว่าต้องการหลบหนีสงครามกลางเมืองในประเทศครับเพื่อหวังจะไปทำงานที่มาเลเซียมีการจ่ายค่าในหน้าให้กับคนเมียนมาเนี่ย 5,000 บาทนะครับเข้าไปฮะ 5,000 ริงกิตมาเลเซีย 5,000 ริงกิตมาเลเซีย ตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 35,000 บาทครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่นี่ฮะก็เลยต้องมีการคุมตัวทั้งหมดนะฮะมาที่โรงพักครับแล้วก็ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปที่เหลืออีก3คันเดี๋ยวตำรวจต้องมีการไล่ล่าขยายผลกันต่อนะครับ